สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบฝนมามืดแล้วครับ อาจารย์ต่อตำตันไม้เนาะ ฝนมาเบิดเบิ่มแล้วครับ โอ้ปรับช่วยเบอร์เลยครับเลย ว้าว เบอร์เลยครับ ฝนก็มาแล้วครับ เนี่ยตันตกกันเนาะ ตันฝนมาแล้วอาจารย์ต่อ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ไม่ร้อนเลยครับ แต่ฝนมาแล้วครับ โอ้ จานตุ๊บ <coughs> โอ้สวยเลยสวยสวย เบอร์เปี่ยมเลย รีดเบอร์เปี่ยมเลยครับ ฝนก็มาแล้ว จานสโลปกลางๆกันเนี่ยนะ ดึงสโลปเลย แต่งสโลปเลย อุ๊บอุ๊บ อุ๊บ อ๋อดึงขึ้นลงงามมาเลยครับ โอ้ช่วยด้วย ขณะเป็นจับวันแรกนะครับวันนี้ เปิดคูน้ำเลยเลยตรงนี้เป็นคูน้ำนะครับกลางโอ้คูลึกแล้วเลยพี่น้องลึกนะ เอื้อม เอื้อมเลยครับ เปิดตั้งน้ำครับ ทำกันด้วยเลยนี่ครับเลย ตัดกันลงนะครับแต่ว่าอ้อยใหญ่ว่าเดิม บังละมังจานหนึ่งคนตอก ใหญ่เลยล่ะ ดึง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  อ๋อ จานปึกตั้งน้ำไว้ตรงนี้ แตกตั้งน้ำไหมนะครับ อันนี้น้ำอะไรด้วยส่วนนั้น หน้าหนังนั่นเลยบรรยากาศ อ๋อ คนก็มาเลยเนาะพี่น้อง เบิดตึมเลย จะรอดไหมล่ะครับ เรื่องไม่มากเลยครับเรื่องไม่มากเลย อ๋อจานเต็งเป็นร่องจาน กันตรงนู้นจานนู้น จานโตตามเป็นเบิร์มดักน้ำไปร่องจันนะครับ เดี๋ยว งานฝีมือระยิดนะครับ สนุกขึ้นนะครับ น้ำตัวมันแล้วคือยางขึ้นมาถึงจันนี้นะครับไอ้เจ็บจันนู้ก็ ตืดตืดตืด นู่นมืดแล้วจานฝนเนาะ ฝนมามืดเลย น้ำไม่ตกก่อนนะครับ เพราะว่าลอยไปข้างนู้นก่อน ลอยไปตกในเมืองก่อนครับ ควันตานั่งไปก่อน มืดเลยเดี๋ยวพี่น้อง ดีว่ามันมีต้นไม้หยิดหน้าดินมาแล้วนะครับ อ๋อ กำลังจานตาเป็นเบิม ตำมันเบิมนะครับ ง่ายพอน้ำขึ้นมาถึงมาจนจัดนี้ที่นึงก่อน เต็งมุมก่อนกับหัวมุม น้ำมันมาอยู่ช่องทางนะครับตรงนี้เป็นก้ามแยกก็ดีเลยติดร่านี้ มากว้างนู้นก็มากว้างนี้ก็มาครับ กว้างนี้ก็มากว้างนู้นก็มา คนก็มาแล้วนะครับ ช่วยเลย โอเคนะครับนะคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับกับช่องรถแมคโครกระบี่สวัสดีครับ